แต่แต่ต่อให้ จนวนมันยาวแม่ จนวนมันยาว มันมีคู่แข่งด้วยเนี่ย มันมีคู่แข่งดิแม่เป็นบั้งไฟครับ เฮ้ย อย่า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  อย่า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 นะอย่านะ อย่านะ อย่าล้มนะ เฮ้ยแม่ ไป โอ้ พ่อตะกี้ตะกี้ประกายไฟมันเกือบโดนตรงเนี้ยแต่รอดอะพ่อ
เออเออ เดี๋ยวหนีได้เลย
โอ้ my god ไปเลยไอ้หนึ่งแสนคน โอ้
อันนี้อะไรไปเย็น
ไปเย็นนะ
หมดแล้วใช่ไหม
อ๋อมีมีอีกมีอีกมีไอ้จรวดวิดปังวิดปังอ่ะ
นี่นั่นไหน ไหนไหน
นี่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 
เอาไปไปปักเลยปักเองเลยปะปักเองเลยไป ไปปักเรียงเลย
นี่ฮะ
ถ่ายเองเลยปะ
เสียงร้องมันก็คล้ายๆนกครับ คล้ายๆนกหวีด โอ้ my god ให้มันเข้าไปเถอะ มันมีครั้งหนึ่งที่เฟลเลยครับพ่อครั้งหนึ่งที่เฟลอ่ะ ผมว่าไอ้จรวดวีโป้งนี่มีคนจุดเยอะมากกว่าตัวใหญ่ที่เราจุดตะกี้อะ โอ้ my god ไม่ทันแล้ว ไปเลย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  ไปเลย โอ้ อ่ะ
ไปเย็นไว้เล่นที่บ้านวันอื่นด้วย
ตอนเย็นก็วันนี้เลยครับวันนี้เลย
หมดยัง เล่นเลยอ่ะ
เออเฮ้ยมันมีมันมีไข่มังกรผมผมขอเล่นหมดเลยนะไข่มังกรอ่ะ
จุดที่นี่ให้หมดเลย
เอาดิเอาดิ
แม่ช่วยถ่ายด้วยไหมครับ
ถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายผมด้วยนะ เพราะว่าอันนี้ผมจะจะจะ
นี่ถ่ายยังถ่ายอยู่ไม่ใช่เหรอ อันนี้ถ่ายอยู่ไม่ใช่เหรออันนี้เล่นอะไรเนี่ยโยนไปไกลเลยนะ อะไรอ่ะ
โอ้แม่นี่สวยมากแม่ดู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 
ฮะ อาตาหนู <laughs> โยนไม่ทัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับต้องระวังนะครับเล่นเล่นพวกนี้ต้องระวังดอกไม้ไฟ ประมาทไม่ได้เลย เด็กๆห้ามเล่นเด็ดขาดเด็กน้อย โอ้ หมดหรือยังครับเอาให้เล่นให้หมดเลยจ้า อ่ะเหลืออะไร โยนไกลๆนะจ๊ะ
ครับเดี๋ยวไปปักให้
โยนใส่ผมพ่อเธอก็ได้ได้เหลือผมน้อยลงหน่อย <laughs>
เอาขึ้นมา
โยนใส่ทีเดียวเลยจะไม่ต้องให้ผมร่วงทุกวัน
ไม่ได้ใส่ปาก
ใส่ทีเดียวผมหายหมด
เนี่ย
<laughs> คนจะใส่ปากคนข้างๆเลยจ้าดีที่สุดแล้วจ้าพูดไม่หยุด โยนพลาดนะ โยนพลาดนะจ๊ะระวังนะจ๊ะระวัง หมดหรือยังครับ
เอาเดี๋ยวไปเย็นนะนั่นคือถือถือไปแล้ว
ไปเย็นอ่ะ
เรื่องน้องมากจะดูดี
ได้ที่เป็นก้านอะไรอ่ะลูก
อ๋อนี่ไง
ไปเย็นอ่ะเล่นให้หมดเร็วๆไม่ต้องกลับบ้านนะเล่นที่นี่ไปเลยอยู่ทะเลแล้วมันจะได้เราได้เก็บขยะทิ้งกันด้วย มาเร็ว
แม่ที่ขึ้นอยู่เป็นสายรุ้งอ่ะเป็นเป็นบั้งไฟเราไม่ใช่จรวด